มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมวิวบรรยากาศจากบ้านริมทะเลที่ประเทศนอร์เวย์ที่ซุปเปอร์สตาร์สาวสุดฮอตซื้อให้กับคุณแม่เป็นของขวัญวันเกิด อย่างญาญ่าอุรัสยานั่นเองค่ะ สำหรับญาญ่าอุรัสยาเป็นทั้งนางแบบและนักแสดง เธอเริ่มต้นอาชีพด้วยการเป็นนางแบบเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลังจากนั้นก็เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม โด่งดังจากละครเรื่องดวงใจอัคนีเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และมีผลงานในวงการบันเทิงอื่นๆตามมาอีกมากมาย นอกจากเรื่องการแสดงที่เป็นที่น่าจับตามองแล้ว เธอยังเป็นอีกหนึ่งซุปเปอร์สตาร์ที่กตัญญูสุดๆ เธอและคุณแม่เป็นคู่แม่ลูกที่น่ารักมาก เวลาที่ลูกสาวคนสวยไปไหนมาไหน ก็จะมีคุณแม่ไปด้วยเสมอ อีกทั้งยังได้ควักเงินจากการทำงาน ซื้อบ้านริมทะเล วิวสวยสุดโรแมนติกให้กับคุณแม่เป็นของขวัญวันเกิดสุดประทับใจด้วย โดยแม่ปลา คุณแม่ของนางเอกสาวซุปเปอร์สตาร์ ญาญ่าอุรัสยา ได้เขียนข้อความประทับใจในตัวของลูกสาว และได้ถ่ายทอดไว้บนอินสตาแกรม โดยมีข้อความที่สัมผัสได้ถึงความปลาบปลื้มใจเป็นที่สุด เมื่อลูกสาวคนสวยญาญ่าทำเซอร์ไพรส์กับลูกสาวคนโตอย่างแคท ได้ทำการประมูลซื้อบ้านหลังงามริมทะเล วิวสวยเอามากๆ ไว้นอนดูพลุส่งท้ายปี ดื่มด่ำบรรยากาศแสนอบอุ่นกับครอบครัวที่ประเทศนอร์เวย์ ให้คุณแม่เป็นของขวัญวันเกิด โดยแม่ปลาได้ถ่ายภาพมุมสูงจากบ้านที่มองเห็นทะเลและเรือยอชต์จอดเรียงรายอยู่หลายลำ เป็นวิวหลักร้อยล้านเลยจริงๆ แม่ปลาได้โพสต์คลิปวิดีโอเล่าถึงความประทับใจว่า วิวจากบ้านแม่ พี่ย่าซื้อให้แม่เป็นของขวัญวันเกิดเมื่อสองปีที่แล้ว วิวสวยมากๆว่าไหมคะ แม่พูดเล่นๆทุกปีว่าถ้าแม่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งชุดใหญ่ที่สุด แม่จะซื้อบ้านตึกนี้ เพราะทุกปีเราจะมายืนหนาวสั่นดูพลุส่งท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่กันที่นี่ ถ้าเรามีบ้านพวกเราทุกคนจะได้ยืนดูพลุกันแบบอุ่นๆ พี่ย่าเล่าว่าได้ฟังแม่พูดแล้วก็อยากซื้อบ้านให้แม่มากๆ เลยให้พี่แคทกับ uncle เพอร์เฮนริกอีเมลไปบอกบริษัทเอเจนซี่ขายบ้าน ว่าถ้ามีบ้านขายให้บอกด้วย มีช่วงหนึ่งพี่น้องคุยโทรศัพท์กันแบบมีลับลมคมใน แม่ได้ยินว่าลูกสองคนกำลังประมูลซื้อของกัน เห็นนั่งลุ้นตื่นเต้น ถามก็ไม่บอกว่าซื้ออะไร เห็นกรี๊ดตื่นเต้นดีใจกันใหญ่โต จนเมื่อวันเกิดแม่เมื่อสองปีที่แล้ว ลูกเดินเอากุญแจมาให้ แล้วบอก happy birthday หม่ามี้ แฮชแท็ก แม่แฮปปี้มาก แฮชแท็ก สุขสันต์วันครอบครัว แฮชแท็ก I love my family เมื่อหลายคนเห็นแล้วต่างก็ยินดีกับแม่ปลา พร้อมกับเข้าไปกดไลค์และคอมเมนต์แสดงความยินดีกับคุณแม่กันอย่างมากมายเลยทีเดียว เช่น แม่ปลาเป็นคุณแม่ที่โชคดีที่สุดในโลกจริงๆ ที่มีลูกสาวสวยและแสนดีทั้งสองคนเลยจริงๆ ด้านนางเอกสาวอย่างมากกี้ก็คอมเมนต์ชมว่า แม่ปลาถูกรางวัลที่หนึ่งตั้งแต่มีลูกที่น่ารักทั้งสองแล้ว ลูกๆก็ถูกรางวัลที่หนึ่งเช่นกัน ที่มีแม่ที่น่ารักอย่างแม่ปลาค่ะ ส่วนแม่ปลาก็ได้ตอบกลับไปว่า รักมากกี้ เป็นอีกหนึ่งคู่แม่ลูกสุดน่ารัก ดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี วิวบรรยากาศจากบ้านริมทะเลก็สวยงามออกมากๆเลยทีเดียวค่ะในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ